ครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ ปุ่ม ล็อกกับปลดล็อกประตูนะครับ ซึ่ง ใช้ได้ตั้งแต่ New Fortuner ปี 2016 ขึ้นมาถึง Legender ในปี 2023 ปัจจุบัน แล้วก็คิดว่ายังใช้ได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็รุ่นที่ใช้ได้ก็มีทั้ง Fortuner ทั้ง Revo นะครับ ก็การติดตั้งเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ การติดตั้งจะใช้ ปลั๊กตรงตำแหน่งข้างเท้าขวาของคนขับนะครับ ตรงตำแหน่งที่ผม กำลังแกะออกมาให้ดูนะครับ โดยที่การติดตั้ง จะเสียบเป็นปลั๊ก Y socket 100% นะครับ คือปลั๊กชุดนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับผู้เมียนะครับ แล้วก็ ร้อยสายไฟนะครับ เอาสวิตช์ไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ตรงคอนโซลเกียร์นะครับ หรือไม่ก็ ช่องสวิตช์ที่ทำเสริมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องสวิตช์ที่อยู่ใต้เครื่องเล่นหรือว่าอยู่ด้านหลังของคนขับนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ก็คือเอาปลั๊กตัวนี้ไปเสียบเข้ากับสวิตช์แค่นั้นเองนะครับ ส่วน ถ้าเป็นในรถ Fortuner ปี 16-19 เนี่ย ปลั๊กที่เสียบจะมีแค่ปลั๊กนี้ปลั๊กเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ ของ Fortuner ตัว Minor Change ปี 2020 เดือนมิถุนายนขึ้นมานะครับ จะต้องเสียบปลั๊ก อีกปลั๊กหนึ่งที่เป็นเอาไฟไปเลี้ยงระบบนะครับ เป็นปลั๊กนี้นะครับ ผมได้ทำเป็น แจ็คเสริมไว้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็เสียบแค่เซตเดียวก็เสร็จ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ต้องเสียบปลั๊กนี้เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปเอาไฟจากสวิตช์ ประตูไฟประตูท้ายนะครับ ที่สวิตช์ที่เป็นสวิตช์ควบคุมแผงประตูท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น Y socket เหมือนกันนะครับ การติดตั้งเดี๋ยวผมจะ สาธิตจาก ปลั๊กของรุ่นแรกที่ผมใส่ไปนะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่บนรถแล้วนะครับ จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็กระชับต่อเวลานะครับ นี่นะครับ การติดตั้งก็คือใช้ปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กของรถเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo Fortuner หรือ Legender นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือปลั๊กตัวใหญ่ๆนี่ครับของรถจะเป็นตัวนี้นะครับ ของรถเดิมจะเสียบตัวนี้นะครับ จะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถอดออกมานะครับ เป็นตัวซ้ายนะครับ ตัวใหญ่ตัวซ้าย จะมองเห็นว่าปลั๊กเนี่ยจะมีประมาณตัวใหญ่อยู่ประมาณ2ตัวตรงนี้นะครับ ที่จะรูปทรงแบบเดียวกัน แต่ว่าจะมีแค่ตัวเดียวที่เข้าได้นะครับ อีกตัวหนึ่งด้านขวาเนี่ยเป็นปลั๊กที่ใช้ติดตั้งสำหรับสวิตช์ปรับไฟหน้านะครับ อันนี้ก็ ไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกปลดล็อกประตูต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็ถอดของเดิมรถออก เอามาเสียบกับ ของใหม่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้พันสายไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ของเดิมรถที่ถอดออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ร้อยสายนะครับ สายไฟจะยาวนะครับ ร้อย เข้าไปเก็บใต้พรมนะครับ ร้อยไป พอสอดเข้ามาที่คอนโซลนะครับ ถ้าใครติดตั้งตรงนี้ก็ต้องรื้อตัวนี้ยกขึ้นนะครับ อันนี้ผมมีคลิปบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวไงถ้าซื้อไปก็ทักมานะครับ มีคลิปให้ทุกตัวนะครับ ส่วนของผมนะครับ เป็นรถที่ติดตั้งไอตัวซ็อกเก็ตเสริมขึ้นมาตรงนี้ ผมก็เลยใส่ไว้หน้าตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใส่กัน ตำแหน่งนี้นะครับ ในรถที่รุ่นที่มี เบ้าสวิตช์ว่างนะครับ ส่วนถ้าเป็น Revo ก็แนะนำให้ใส่ไว้ใต้เครื่องเล่นนะครับ ส่วนถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ จะต้องมีอีกปลั๊กหนึ่งที่อธิบายไว้นะครับ ก็คือปลั๊กนี้นะครับ จะมาอยู่กับ สวิตช์ตัว power door นะครับ ก็คือเพิ่มเข้ามาแค่สวิตช์ปลั๊กเดียวนะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกันแล้วนะครับ ส่วนหลักการทำงานนะครับ ระบบนี้จะอำนวยความสะดวกให้ กับ ผู้โดยสารที่นั่งรอผู้ขับนะครับ กรณีเช่นเดินทางไกลแล้วต้องการแวะห้องน้ำแวะเซเว่นนะครับ คนขับลงไปแต่คนโดยสารไม่ลงนะครับ พอคนขับลงปุ๊บเนี่ยถอด belt ออกเนี่ยครับ เราจะสามารถกดล็อกจากในรถได้นะครับ นี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ กดล็อกนะครับ นี่นะครับ กดปลดล็อกได้นะครับ ซึ่งมันจะทำงานเฉพาะกรณีที่คนขับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเท่านั้นนะครับ ถ้าสมมุติเราขับรถอยู่แล้วคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยระบบนี้จะไม่ทำงานนะครับ เพื่อเป็นการ safety ผู้โดยสารไม่ให้ตกลงจากรถนะครับ ขอบคุณครับ